กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น ไร่ มีประชากร สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทต่อเดือน แบ่งการปกครองเป็น ห้าสิบ เขต แบ่งเป็นพื้นที่ชั้นนอกจำนวน ยี่สิบหก เขต และพื้นที่ชั้นใน ยี่สิบสี่ เขต สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีหน่วยงานในสังกัดที่รับผิดชอบในระดับพื้นที่ สี่ หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานเกษตรพื้นที่ หนึ่ง เขตมีนบุรี สำนักงานเกษตรพื้นที่ สอง เขตลาดกระบัง สำนักงานเกษตรพื้นที่ สาม เขตตลิ่งชัน และสำนักงานเกษตรพื้นที่ สี่ เขตทวีวัฒนา โดยสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีการพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเกษตรโดยใช้กลไกของศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำแขวง ห้าสิบ ศูนย์ มีพื้นที่การเกษตรรับผิดชอบทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดหกสอง ของพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวนเกษตรกร หกพันหกร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ข้าว พื้นที่ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ของพื้นที่การเกษตรทั้งหมด สอง ไม้ดอกไม้ประดับ พื้นที่ หกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่ สาม ไม้ผล สามพันหกร้อยหกสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ไร่ คิดเป็นร้อยละ สองจุดหก สี่ พืชผัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสาม ห้า อื่นๆ เช่น ไม้ยืนต้น สมุนไพร เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และปศุสัตว์ คิดเป็นร้อยละ หกจุดเจ็ด กรุงเทพมหานครมีสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ได้แก่ ส้มเขียวหวานบางมด ลักษณะเด่น เป็นส้มเขียวหวาน มีทรงผลกลมมน หรือแป้นเล็กน้อย ผิวผลเรียบ เปลือกบาง เนื้อส้มภายในเป็นสีส้มอมเหลือง ฉ่ำน้ำ ซังนิ่ม กลีบแยกออกจากกันง่าย เมื่อแกะแล้วมีกลิ่นติดจมูก มีรสชาติหวานอร่อย หวานอมเปรี้ยว พื้นที่เพาะปลูก สี่สิบห้า ไร่ ผลผลิต เจ็ดสิบแปดจุดสาม ตัน สินค้าเกษตรที่โดดเด่นคือ หนึ่ง ข้าวนาปี พื้นที่เพาะปลูก แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม ผลผลิตเฉลี่ย หกร้อยหกสิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ ปริมาณผลผลิตโดยประมาณ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันต่อปี พันธุ์ที่เพาะปลูกมากได้แก่ พันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง พันธุ์พิษณุโลกสอง พันธุ์กขสี่เจ็ด และพันธุ์กขสี่หนึ่ง เป็นต้น สอง กล้วยไม้ กล้วยไม้ตัดดอกเมืองร้อน พื้นที่เพาะปลูก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ผลผลิตจะออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี ผลผลิตเฉลี่ย สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ปริมาณผลผลิตประมาณ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตัน พันธุ์ที่ปลูกมาก เช่น กล้วยไม้สกุลหวาย พันธุ์โจแดง กล้วยไม้สกุลมอคคาร่า เป็นต้น สาม หญ้าปูสนาม พื้นที่เพาะปลูก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี สามารถปลูกได้ แปด รอบการผลิตต่อปี พันธุ์ที่เพาะปลูกมาก ได้แก่ หญ้าพันธุ์นวลน้อย หญ้าพันธุ์มาเลเซีย และหญ้าพันธุ์ญี่ปุ่น เป็นต้น งานตามภารกิจส่งเสริมการเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก จำนวน สี่ ศูนย์หลัก และ เจ็ดสิบห้า ศูนย์เครือข่าย งานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จำนวน สิบสาม แปลง ตั้งใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง แปลง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน จำนวน สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์จัดการดินและปุ๋ย จำนวน สี่ ศูนย์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กลุ่ม กลุ่มเกษตรกร สามก จำนวน เก้าสิบ กลุ่ม แบ่งออกเป็น กลุ่มส่งเสริมอาชีพ ยี่สิบเจ็ด กลุ่ม กลุ่มแม่บ้าน ยี่สิบสี่ กลุ่ม และกลุ่มยุวเกษตรกร สามสิบเก้า กลุ่ม และยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สิบ แหล่ง ปัจจุบัน สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยังคงมุ่งมั่นดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ การเป็นองค์กรที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการยกระดับเกษตรกรสู่การเป็นผู้ประกอบการการเกษตร